สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel สวัสดี เอฟ ซี ลุงป้า ยูทูบเบอร์สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ สวัสดี เอฟ ซี เก่า มายเลิฟ ด้วย ทักทาย เอฟ ซี เพื่อนบ้าน สปปลาว อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ สวีเดน อเมริกา ออสเตรเลีย ไอร์แลนด์ ฝรั่งเศส แล้วก็คนไทยทุกคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกล ขอบคุณในน้ำใจมากๆนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจ คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันใน มายเลิฟ เจ อ่านทุกคอมเมนต์นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่อง มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่เข้ามาดูคลิปมาเป็นกำลังใจนะคะ ในคลิปนี้ มายเลิฟ เจ เจ ก็ขออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนที่นะคะ ไปบวชนะคะ เข้าอยู่ในร่มกาสาวพัสตร์นะคะ ก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ ก็ขอนะคะ อโหสิกรรมหากพูดอะไรที่เป็นอะไรที่คิดอะไร เขาเรียกไม่ดีต่อกันอย่างเงี้ยก็อโหสิกรรมให้ทุกๆคนนะคะ ที่ ที่จะต้องไม่มีวิบากกรรมด้วยกันเนาะนะคะ ก็อนุโมทนาสาธุบุญนั่นแหละค่ะเนาะ แล้วก็เห็นว่าจะฉลองโบสถ์พรุ่งนี้แล้วเนาะนะคะ ก็มาเป็นนะคะ แรงกำลังใจแล้วกันเนาะนะคะ ให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนแหละค่ะที่เข้าไปบวชเนาะ และก็วันนี้ มายเลิฟ เจ เจ ก็จะมาพูดข่าวสาร รวมถึงคนที่ครอบครัวของป้านั่นแหละเนาะที่เอาสิ่งต่างๆออกมาเล่าสู่กันฟังนี่นะคะ วันนี้ก็ได้ไปฟังน้าผู้หญิงที่พูดถึงนะคะ ผู้สูญเสียที่เคยพูดกล่าวร้ายให้พ่อแม่ตัวเองนั่นแหละค่ะ ว่าขโมยสิ่งของขโมยไม้นะคะ ที่บ้านตัวเองไป แล้วก็ให้ลุงเป็นคนแปลให้อะไรประมาณนี้นะคะ ในสิ่งที่เราฟังก็ฟังจากปากคนในครอบครัวของป้านั่นแหละที่เอาออกมาพูดเนาะ แล้วก็มันมีเขาได้ยินกับหูเขาว่างั้นเถอะ แล้วก็คนในนั้นก็มีคนได้ยินกันเยอะนั่นแหละ เขามีหลักฐานชัดเจนนั่นแหละว่าเขาได้ยินกับหู ถ้าได้ถาม ถามว่าได้ยินจากใคร เขาก็จะตอบว่าเขานี่แหละได้ยินกับหูเขาเองเนาะ แต่ว่าในวันนั้นไม่มีการถามไถ่กันเกิดขึ้น มีแต่ไปพูดว่าตัวเองไม่ได้พูด ไม่ได้ว่าเนาะ แต่เขาก็ยืนยันออกมายืนยันนั่นแหละว่า ว่าให้พ่อแม่เขาว่าเป็นคนที่ขโมยของไปเนาะ นับประสาอะไร ขนาดพ่อแม่เขายังกล้าพูดขนาดนั้นน่ะว่าขโมยสิ่งของ แล้วนับประสาอะไรลุงเป็นคนอื่นที่เข้ามาเป็นเขย ใช่ไหมคะทุกคน ต่อให้ไม่เคยทะเลาะกัน ขนาดพ่อแม่คลอดออกมาแท้ๆ ผู้ให้กำเนิดแท้ๆ เขายังกล้าว่าร้ายให้ขนาดนั้นน่ะนะคะ ถ้าลูกอีกคนน่ะไม่ได้ยินกับหูตัวเอง เขาจะกล้าพูดไหมล่ะ ว่าเขาได้ยินในสิ่งที่เขาคนนั้นพูดว่าให้พ่อแม่ตัวเองแบบนั้นน่ะ ใช่ไหมคะทุกคน อันนี้คือเรามานึกถึงย้อนถึงคดีลุงที่เจอทุกวันนี้นั่นแหละค่ะ ขนาดคนในครอบครัวผู้ให้กำเนิดเขายังกล้าปักปลำเลยเห็นไหม นับภาษาอะไรลุงนะคะ ที่เป็นคนอื่นต่างถิ่น ได้มาเป็นเขยในครอบครัวเดียวกันนะเขาจะไม่กล้า ใช่ไหมคะทุกคน ขนาดทำงานอยู่ด้วยกัน เห็นอยู่แท้ๆ ทั้งพี่สาวพี่เขยตัวเองว่าทำงานอยู่กับตัวเอง แต่ดันไปเชื่ออะไรก็ไม่รู้ เอามาเป็นตุเป็นตะนะคะ มันยังว่าแหละผลประโยชน์ไม่เข้าใครออกใคร พอพูดถึงคดีนี้ไปนึกถึงคดีนะคะ คุณกบ คุณเปียกไปนนนะคะ คดีใหญ่ที่กำลังมีประเด็นกันตอนนี้เห็นไหมคะ เพราะความไม่ซื่อตรงบางสิ่งบางอย่างนี่แหละค่ะ มันทำให้สังคมเรามองเห็นหลายๆด้านเลยช่วงนี้ แล้วอย่างนี้เราจะเชื่ออะไรได้ไหมเนี่ยนะคะ ขนาดไม่ได้ทำยังบอกจะให้ทำก็เหมือนที่ลุงปฏิเสธมาตลอดนี่แหละว่าเขาไม่ได้ทำเขาไม่ได้ทำนะคะทำงานอยู่ด้วยกันจะเอาเวลาไหนมาทำก็ยังไม่มีใครเชื่อเห็นไหมคะ คนก็ออกมาด่าทั่วประเทศเลยอะนะคะ มีกลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนั่นแหละ ที่ยังคงยืนหนึ่งยืนมั่นเชื่อมั่น ว่าลุงป้าไม่ได้ทำสิ่งนั้นเพราะติดตามข่าวมาตั้งแต่ต้น และไม่เคยเปลี่ยนใจมีกลุ่มก้อนเล็กๆกลุ่มก้อนนี้แหละ จะพยายามนำเสนอว่าสิ่งที่เรามองเห็นเนี่ย เราเห็นมาแบบนี้นะต่อให้พวกคุณจะบอกว่าด่าลุงไปแล้วแบบไหนเสียหายยังไงแต่เรากลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนี่แหละจะยืนมั่นว่าเขาไม่ได้ทำในขณะที่เกิดเหตุน่ะทุกคนอยู่บนสวนยางด้วยกันนะคะยกเว้นผู้เป็นพ่อของน้องที่บอกไปไถนาที่อื่นนั่นแหละนะคะแล้วก็น้องๆของเขาซึ่งไม่ได้อยู่ในพื้นที่ต่างคนต่างออกไปที่อื่นน่ะและคนที่อยู่ในพื้นที่ก็ดันไปอยู่บนสวนยางด้วยกันทุกคนน่ะไม่ว่าจะเป็นตายายแม่น้องลุงป้าและก็เพื่อนบ้านอีกสองคนน่ะก็อยู่บนสวนยางด้วยกันตลอดเวลาในช่วงที่เกิดเรื่องและช่วงที่น้องหายไปซึ่งพี่สาวน่ะออกตามหาก่อนที่ลุงป้าจะลงมาด้วยซ้ำไปแต่ก็ยังถูกนะคะคนที่ปักปำแม้กระทั่งพ่อแม่ตัวเองนั่นแหละว่าเป็นขี้ขโมยนั่นแหละค่ะสงสัยทั้งๆที่เห็นกระตาว่าทำงานอยู่ด้วยกันลุงเขาก็แยกร่างไม่ได้ป้าเขาก็หายตัวไม่เป็นก็ทำงานอยู่ด้วยกันแต่ดันนะคะมาตกเป็นผู้สงสัยไปอยู่ในคดีเป็นจำเลยซะงั้นศาลตัดสินเรายอมรับค่ะแต่เราพูดในสิ่งที่เรามองเห็นจากข่าวในสิ่งที่เราติดตามข่าวมานะคะใครคิดเห็นต่าง เราไม่ว่ากัน แต่เราจะนำเสนอสิ่งที่เราเห็น คุณรับฟังได้คุณรับฟัง คุณรับฟังไม่ได้ไม่ต้องเข้ามาคอมเมนต์ให้เสียเวลาเพราะยังไงเราก็เชื่อมั่นในสิ่งที่เรามองเห็น เราก็อยากถามเหมือนกันเนี่ยประชาชนทั่วไปนะคะทุกๆคนที่อยู่ในสังคมเรานี่แหละ เมื่อเราเห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในสังคมเราเนี่ยเห็นไหม คดีหลายๆคดีเนี่ยนะคะ บางคนนะคะตกเป็นแพะเป็นแพะเนี่ยทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้ทำ บางคนเนี่ยจับให้ไปเป็นแพะเห็นเห็นเนี่ย คดีเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเห็นไหมคะ คดีของนะคะคุณเปียกนี่แหละหรือใครๆก็เรียกลุงเปียกป้ากบนี่แหละค่ะ นะคะหรือป้าบัวผันนี่แหละ นะคะ ยัง นะคะ ทั้งๆที่ไปดูกล้องวงจรปิดน่ะเห็นอยู่แล้วว่าใครเป็นคนทำ เพราะถ้าถ้าถ้าจะบอกว่าเข้าไปในเซเว่นเป็นเกือบครึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่ได้ไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ย นะคะคงไม่มีใครเชื่อในเมื่อทุกคนก็ออกมาบอกแล้วว่านะคะเจ้าหน้าที่ได้กล้องวงจรปิดก่อนที่นักข่าวจะเอาออกมานำเสนอด้วยซ้ำไป ได้ก่อนก็แสดงว่าในวันที่นะคะสิบสองนั่นแหละค่ะช่วงเย็นๆห้าโมงกว่าๆนะ เข้าไปดูกล้องวงจรปิดอยู่แล้วแล้วเห็นว่าใครเป็นคนทำ แต่ ก็ยังเอาเขา เอาลุงเปียกเนี่ยวันที่สิบสามน่ะ ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ว่าเป็นคนกระทำเมียตัวเองเห็นไหมคะ ทั้งๆที่รู้ทั้งรู้ ว่ากล้องวงจรปิดน่ะมันไม่มีแกเลยอยู่ในนั้นน่ะ ยังเอาแกไปเป็นจำเลยได้น่ะคิดดู สังคมเราคนทั่วไปจะปล่อยให้เป็นแบบนี้เหรอคะ นี่อยากจะถามนี่แหละ จะให้สังคมเรายอมรับชะตากรรมแบบนี้เหรอ คนจนไม่สามารถจะอ้าปากพูดอะไรได้รู้ทั้งรู้ว่าตัวเองไม่ได้ทำผิดเนี่ย แต่ทำไงล่ะในเมื่อเขาจะเอาเราไปเป็นผู้ต้องหาเนี่ย อ้าปากก็ไม่ได้หรือพูดอะไรไม่ได้เลยนะ ขนาดนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ไปนั่งสัมภาษณ์ถามแท้ๆ แกยังไม่กล้าที่จะพูดเยอะเลยพออ้าปากนิดว่า อ๋อนะคะเจ้าหน้าที่เป็นคนส่งให้ โดนขัดซะแล้วอ๋อตรงนั้นเป็นจัดงานวันเด็กมีเก้าอี้เยอะเห็นไหม ยังอ้าปากได้ไม่เท่าไหร่เลยนะคะแกก็เลยหันไปมอง นะคะ เลยไม่กล้าพูดต่อนะเห็นไหม เพราะคำว่าคนจนคนรากหญ้าอย่าง ชาวบ้านเนี่ย จะยอมให้สิ่งนั้นเกิดขึ้นในสังคมเราตลอดไปอย่างนั้นหรือ คนจนไม่มีโอกาสจะอ้าปากได้บอกความรู้สึกตัวเอง พูดกับ หน่วยงานว่าเราไม่ได้ทำสิ่งนั้นไม่มีโอกาสเลยหรือ เราก็เลยอยากถามว่าองค์กรที่เชื่อมั่นว่าองค์กรนี้มีศักดิ์ศรี มีเกียรตินะคะ มีเกียรติอันสูงส่ง มีศักดิ์ศรีเนี่ย อยากเอาคำว่าย้ายอย่างเดียวเลยค่ะ เมื่อทำผิดจะจะเห็นเห็นแล้วว่าคุณไม่ซื่อตรงในหน้าที่การงานเนี่ย ไม่ซื่อสัตย์นะคะ ไม่ซื่อสัตย์ในหน้าที่การงานเนี่ย เอาข้อกฎหมายที่ตัวเองดูแลรักษาเนี่ยเป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ย ไปทำร้ายประชาชน คุณยังจะให้คนเหล่านั้นทำให้องค์กรของคุณเสื่อมลงทุกวัน เสื่อมลงทุกวัน ขาดความเชื่อมั่นลงทุกวันหรือ เนี่ย มันทำให้เรามองเห็นหลายๆด้านเลยอะนะคะ มายเลิฟ เจ เจ เนี่ยเป็นคนที่รักกฎหมายมากนะ เป็นคนที่อยู่ในข้อกฎหมายมากๆ นับถือข้อกฎหมายมากๆ คนทำผิดมันต้องได้รับโทษในสิ่งที่ทำผิด รู้ว่ากฎหมายข้อนี้ผิด แต่ยังออกไปทำเนี่ย มันต้องได้รับข้อกฎหมายนั้นๆนะคะ ถูกดำเนินคดี แล้วคนที่รักษากฎหมายทำผิดเสียเองเนี่ย ทำไมแค่ย้าย ย้าย เดือนหนึ่งผ่านไป สองเดือนผ่านไปคนลืม กลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้ตำแหน่งเลื่อนขั้น เป็นอย่างนี้ประจำให้เราเห็นเลยหรือ นะคะ แต่พอคนจนยังไม่ได้อ้าปากบอกเลยว่าฉันไม่ได้ทำ กลายไปเป็นจำเลยซะละ กลายไปอยู่ในคุกซะแล้ว มันไม่ควรจะมีแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมไทยเราได้แล้วนะคะ อยากให้ผู้ใช้บังคับใช้กฎหมายเนี่ยซื่อสัตย์นะคะ มั่นตรง เชื่อมั่นนะคะ ซื่อสัตย์และซื่อตรงนะในหน้าที่การงานของตัวเอง ปกป้องนะคะ ข้อกฎหมายทุกข้อกฎหมายให้มันศักดิ์สิทธิ์ ปกป้องประชาชนเมื่อเข้ามาเป็นผู้รักษากฎหมาย ก็ใช้กฎหมายให้มันถูกต้องตามคันลองคองธรรมของมัน อย่าใช้กฎหมายรังแกผู้อื่น อย่าใช้กฎหมายรังแกคนที่ด้อยกว่า เพราะคนที่ด้อยกว่าเขาไม่มีโอกาสนะคะ ที่จะมามีความรู้หรือหน้าที่การงานที่ดีเท่าได้ ได้เท่าพวกคุณน่ะนะคะ ก็ฝากให้สังคมไทยเราคิดด้วยแล้วกันนะคะ เพราะเราเห็นคดีหลายๆอย่างที่เกิดขึ้น แม้แต่นรินทร์เชื้อคมตาในกกอกเห็นไหมคะ ก็เข้าไปเป็นแพะเห็นไหม จนออกมาหลุดเนี่ยศาลฎีกาก็ยกฟ้องไปแล้ว ก็เป็นคนบริสุทธิ์ไปแล้ว แต่ต้องไปติดคุกเป็นปีกว่า เพราะอะไรล่ะนะคะ ให้สังคมเราคิดด้วย มายเลิฟ เจ เจ นี่เชียร์เจ้าหน้าที่นะ อยากให้ทำงาน อยากให้ใช้กฎหมายอย่างถูกต้อง ใครที่ไปละเมิดกฎหมายเนี่ย เอาสิ่งนั้นแหละดำเนินคดี แต่ไม่ใช่ว่าเอากฎหมายนะคะ ไปบิด ทำร้ายใครอีกใครหรือใครคนใดคนหนึ่งในสังคม โดยที่เขาไม่มีโอกาสที่จะได้ต่อสู้ เพราะคำว่ายากจนของเขา นะคะ อันนี้เราไม่เห็นด้วย มายเลิฟเจเจ สนับสนุนข้อกฎหมายทุกข้อกฎหมาย ให้คนเคารพข้อกฎหมาย จะได้ไม่ต้องออกไปทำผิด แล้วก็อยากให้ลงโทษหนักๆด้วยแหละ เพราะว่า กฎหมายเนี่ยเมื่อมันหนักไปแล้ว คนมันจะกล้าออกไปทำไหมล่ะ เมื่อรู้ว่ากฎหมายที่ออกไปทำนั้นมันหนักอะ ถ้ามันอยากออกไปทำรู้ทั้งรู้ว่ามันหนักนะมันอยากออกไปทำก็เอากฎหมายข้อหนักๆนั่นแหละ ให้มันตรงๆ ไม่ต้องมีลดหย่อนผ่อนโทษอะไรให้ ตามนั้นไปเลย นี่คือข้อกฎหมายที่จะทำให้คนในสังคมเคารพข้อกฎหมาย มันจะได้ไม่บิดเบือน มันจะได้ไม่ อ่อนปวกเปียก นะคะ พอกฎหมายอ่อนคนก็ไม่ยำเกรง คนก็ไม่เกรงกลัว ยิ่งมีกฎหมายเอื้อให้ใครต่อใครเนี่ย นะคะ มันยิ่งอ่อน เพราะคำว่าเอื้อ เอื้อ เอื้อนี่แหละค่ะ อยากเห็นกฎหมายเป็นกฎหมายค่ะ คนทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมาย อย่าใช้คำว่านะคะ ต่างๆนานา เอามาเป็นข้ออ้างทางกฎหมาย เพื่อที่จะไม่เคารพกฎหมาย คลิปนี้ก็พูดประมาณนี้ค่ะ มายเลิฟเจพูดรวมๆทุกข่าวสารนำมารวมกัน เพราะเรามองเห็นหลายคดีแล้วนะคะ มันทำให้เรามองเห็นว่าสังคมของเราเนี่ย มันเป็นยังไง อยากจะบอกว่าสังคมในอนาคตข้างหน้าเนี่ย สื่อโซเชียลอยู่ในมือทุกคน ปิดบังอะไรได้ไม่นาน วันหนึ่งความจริง ของมันเองนั่นแหละ จะออกมาเปิดเผยตัวตนของมันว่ามันคือความจริง ใครที่เอาความจริงของมันนะไปบิดเบือน ไปเบือนเป็นอย่างอื่น มันไม่ได้ มันต้องมายืนยันตัวตนของมันคือนี่คือตัวตนจริงๆของมัน เรื่องจริงของมันคือแบบนี้ จะบิดเบือนยังไง ก็หนีความจริงของมันไม่ได้ เทคโนโลยีมันล้ำสมัย ก็ให้จิตใจของคนมันก้าวทันเทคโนโลยีด้วยแล้วกันนะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ก็ขอให้ทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ ห้าเก้าแปด Channel ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ลุงป้า YouTube สายลุงป้าทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปของ มายเลิฟ เจ เจ มีแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกๆประการสุขภาพพลานามัยแข็งแรงแข็งแรง ธุรกิจการงานก็ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ